หลักธรรมจริงก็คือจิตของเราเองนอกจากนี้แล้วก็ไม่มีหลักธรรมในดีเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมซึ่งถ้านอกปจจกนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่จิตแต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้นนั่ก็ะยังไม่ใช่ไม่ใช่จิต กันเดือาว้วะจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่ atoon, นแหละย่มหมายความถึงสิ่งบางสิ่งสิ่งมีอยู่จริงก็จึงเลิกละการคิดและการอธิบายเสี็หมดสิ้นเมื่อนั้นเราอาจอันตรายว่าคลองแหงสังคำพูดก็ได้ถูกตัดขาดไปแล้วพิดของคิดก็ถูกเพื่อถอนคนขึ้นสิ้นจึงแล้วจิตนี้คือแต่ันี้อันบริสุด ซึ่งมีประจำอยู่แลในคนทุกคนสัตว์จึงมีความรูมรรรรร้สึกนึกคิดกระลุกกระลิกได้ทั้งหมดก็ดีพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งโพธิสัตว์ทั้งหลายทาั้งตวงก็ดีล้วนเป็นของแห่งธรรมชานนนมติอันหนึ่งนี้ตรงนั้นไม่มีแตกต่างกันเลยการแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดๆเท่ททททนานั้นย่อมนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งลึกลับ ยกนอกก็พูดการเข้าใจอยู่นี้เองเราทำให้ผิดทางไปก็ไม่อะไรมากมายนักการเข้าใจผิดๆแล้วนี่แหละเราทากันเราพูดไปนอกดูนอกทางความจริงจะได้จริงก็มีอะไรมากมายนะัก พะ<ธ> <c oughs> จิตครับก็จิตก็คือพระสิ่งสูงสุดมันย่อมรวมสิ่งทุกสิ่งคอยในตัวมันทั้งหมดนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่แรกสิแล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในเบื้องสูงลงไปจนกระทั่งถึงสัตว์ประเภทที่ดำต่อยที่สุดซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในอกและ,มะแมลงต่างๆเป็นที่สุดในเบื้องต่ำ แลิละานี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นปุขะเท่ากันหมดและทุกๆสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับปุขะนั้นดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับปุขะอย่แล้วตลอดเวลาถ้าพวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจในจิตของเราเองนี่ให้สำเร็จ เราคนพธรรมชาติอ uh an ันแท้จริงของเราเองได้ด้วยความขยใจอันนั้นเท่านั้นมั่นก็จะเป็นจีิแน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจะจเป็นจะต้องแสีงหาแม้แต่อย่างใดเลยจิตของเรานั้นถ้าเราทงความสงบอยู่จริงๆเว้นขาดจากการคิดนึกซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่น้อยที่สุดเสียหนจริงๆ ก็วาตุของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นความว่างแล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ผิเจากรูปกมันม่กินเมื่อที่อะไรอะไรไนที่ไหนไม่ที่จุดเดียวมันไม่ได้ตกลงสโศการัญยับว่าเป็นพวกที่มีความเป็นอยู่หรือมมีความเป็นอยู่แม้แต่ประการใดเลยก็เหตุที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกไม่ได้โดยทางยตนะ พรรกิจซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ของคนเรานั้นมันเป็นการหรือเป็นกําเนิดซึ่งไม่ได้มีใครทำให้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยในการคำตัฏิเรียาต่อสนองต่อสิ่งเ์และลอ้อต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปเป็นมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อสะดวกในการพูดเราพูดถึงจิต ในฐานะที่เป็นตัวสติปัญญาแต่ในขณะที่มันไม่ไทำการตอบสนองต่อสิ่งแวดลอ้อมคือไม่ได้เป็นตัวสติปัญญาที่คิดนึกหรือสร้างสิ่งต่งางนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบญญัติว่ามันเป็นความมีอยู่หรือไม่ใช่ความมีอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นอีกไหในขณะที่มันทำหน้าที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาในฐานะที่ตอบสนองต่อกฎแห่งความเป็นเหตุแระผลของกันนละกันนั้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอาตตนะตาหูจมูกลิ้นกายและมลิวทวารนี้นั่นเองเราทราบความเป็นจริงคนนี้เราท้าความสงบเงียบสนติโยในภาะวะแห่งความไม่มีอะไรในขณะนั้น พวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งประตูที่จ้าทั้งหลายโดยแท้จริงดังนั้นเราควรเจริญปิตึ่งยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสินอัจฉะ